สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ จะนำเสนอนะครับในส่วนของเลขดับหลักหน่วยบนนะครับผมจะมา แนะนำสูตรนะครับ ใช้ 10 ครั้งที่ 3 บวกด้วย 2 คงที่นะครับ10 ครั้งที่ 3 บวกด้วย 2 คงที่นะครับสูตรที่ใช้นะครับผมหลุดแค่ 1 ครั้งนะครับจาก 55 งวดนะครับก็คือ10สถิติของเรานะครับ16 มีนาคม 2562 จนถึงวันที่ 1 สิงหา 64 รวมทั้งหมด 55 งวด หลุดเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือดับอยู่ 54 งวดนะครับสถิติผมว่ามันเดินดีนะครับเพราะว่า 55 งวดมันหลุดแค่ 1 ครั้งนะครับโอกาสจะ ดับอยู่ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะอันนี้คือแนวทางนะครับแนวทาง นะครับในส่วนของการแบ่งสูตรก็บอกไปแล้วนะครับนะมาดูตั้งแต่ผม จะให้ดูตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 64 เลยนะครับต้นปีนะครับนะ ไปยาวๆเลยนะครับไปยาวๆเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้หลุดย้ำอีกครั้งนะครับหลุด 1 ครั้งเท่านั้นนะ54 งวด นะครับ มาดูวันที่ 1 สิงหาดีกว่านะครับดู นะครับนะใช้หลัก10ครั้งที่ 3 บวกด้วย 2 คงที่เห็นไหมบวกด้วย 2 คงที่หมดเลยนะครับ ก็ 3 2 เป็น 5 นะครับได้ 5 นะครับเป็นเลขดับนะออก 2 6 1 หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเป็นเลข6เอ้ยเลข 1 นะครับเลขดับเป็นเลข 5 เห็นไหม นะครับดับนะครับ วันนี้เราได้นะครับ16 สิงหาเราได้เลข 2 นะครับเลข 2 ไม่น่าจะมาหลักหน่วยบนนะครับนะ เลข 2 ไม่น่าจะมาหลักหน่วยบนนะครับอาจจะเป็นไปได้ จะมาหลักร้อยหรือเปล่าเลข 2 นะครับนะ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ 10 กว่างวดเลยนะครับเกือบ 15 งวดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมนับให้ดูนะครับ1 2นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ๋อประมาณ14 งวดนะครับบวกวันที่16ก็15 งวดด้วยกันนะครับนะต้นปีนะครับงวดนี้ได้ เลข2เป็นเลขดับหลัก หน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนนะครับถ้า ไม่มาหลักหน่วยบนนะครับก็ น่าจะมาหลักร้อยนะครับเลข2นะ คิดว่าอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ